ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่เจ้าของธุรกิจหลายต่อหลายคนเจอนะครับก็คือยิ่งทำการตลาดเองเนี่ยยิ่งรู้สึกว่างานมันล้นจนไม่มีเวลาคิดอะไรลึกๆเลยใช่ไหมครับหลายคนเนี่ยก็เลยเริ่มหันมาใช้ AI นะครับแต่ก็ติดตรงนี้ครับคือไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน จริงๆแล้ว AI เนี่ยมันไม่ได้ต้องการคนเก่งเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าต้องการแค่คนที่รู้โจทย์ แล้วมันก็จะช่วยคุณได้เยอะมากๆเลย ผมเลยออกแบบคลาสสดขึ้นมา 1 วันนะครับ ชื่อว่าคอร์ส Super Marketer with AI นะครับ ที่ตั้งใจทำเนื้อหาขึ้นมากระชับที่สุด ไม่มีส่วนไหนฟุ่มเฟือยนะครับ เน้นเอากลับไปใช้ได้จริงตั้งแต่วันรุ่งขึ้นเลย เรียนกันแบบเจอตัวนะครับ ที่โรงแรมสอนให้จับมือทำทีละขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่คิดโจทย์ใช้ AI ให้ถูกทำงานให้เป็นระบบนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นแบบง่าย ๆนะครับ ลองมาดูกันครับว่า 1 วันเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนวิธีทำงานของคุณเนี่ยได้มากขนาดไหนด้วยพื้นฐานการใช้ chatgpt Gemini notebooklm นะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมืออื่นในการสร้างรูป สร้างวิดีโอนะครับ เหมาะกับมือใหม่ที่ไม่ต้องมีพื้นฐานใด ๆ เลยครับ รับรองเลยว่าคุณเนี่ยจะทำการตลาดทำคอนเทนต์ได้เร็วขึ้นเป็น 10 เท่าแน่นอนเหมือนที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ครับ